เสียงนาฬิกาในออฟฟิศดังเป็นจังหวะ ติ๊กติ๊กบ่งบอกว่าเป็นเวลา4 ทุ่มกว่าแล้ว ต้นถอนหายใจแรงๆพลางบิดขี้เกียจเขาเพิ่งสะสางงานเสร็จ และคืนนี้เขามีนัดสำคัญกับเมย์แฟนสาวของเขา มาสายอีกแล้ว เธอคงโกรธแน่ๆ ต้นคิดพลางคว้าโทรศัพท์มาเช็คข้อความจากเมย์ ต้นยิ้มออกมาเล็กน้อยก่อนจะเก็บของและรีบเดินออกจากออฟฟิศฝนเพิ่งหยุดตกไปไม่นานทำให้ถนนดูเปียกลื่น และเย็นเยียบกว่าปกติเขาสตาร์ทรถแล้ว ตั้ง GPS ไปยังคอนโดของเมย์ เส้นทางปกติ 45 นาที นานเกินไป ถ้าไปทางนี้มีหวังโดนงอนแน่ๆ ต้นลองเลื่อนหาทางลัดและพบเส้นทางอีกเส้นหนึ่งที่สั้นกว่าครึ่ง เส้นทางลัด 20 นาที ดีละต้นยิ้มมุมปากแล้วตัดสินใจขับรถไปตามทางนั้น เส้นทางนี้ดูเงียบกว่าปกติมีเพียงแสงไฟจากรถของต้นที่ตัดผ่านความมืดถนนลัดนี้เป็นถนนสายเล็กๆผ่านป่ารกร้างต้นไม่เคยใช้เส้นทางนี้มาก่อนแต่เพราะความรีบร้อนเขาจึงไม่ลังเล ท่ามกลางความเงียบมีเสียงลมพัดผ่านยอดไม้ดังซู่ซ่า ราวกับเสียงกระซิบจากป่าลึกข้างทางมีต้นไม้สูงใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาคล้ายแขนผีที่กำลังเอื้อมมาหา ต้นเริ่มรู้สึกแปลกๆความเงียบของที่นี่มันเงียบเกินไปไม่มีแม้แต่เสียงจิ้งหรีดร้องหรือเสียงกบหลังฝนตก เฮ้อคิดมากไปเองเขาพยายามปลอบใจตัวเองและเร่งเครื่องให้เร็วยิ่งขึ้น ขับมาได้ครู่หนึ่งเสียงซ่าๆก็ดังขึ้นจากวิทยุรถ อ้าววิทยุเสียเหรอต้นขมวดคิ้วก่อนจะเอื้อมมือไปกดปิดมันแต่ก่อนที่เขาจะกดปุ่ม เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นจากลำโพง ต้น หัวใจของต้นแทบหยุดเต้นเขาเบิกตากว้างรีบลดเสียงวิทยุลงจนสุดแต่เสียงนั้นยังคงดังอยู่เหมือนมีใครสักคนกำลังกระซิบอยู่ข้างหูของเขา ต้น นายมาทำอะไรที่นี่ ต้นรู้สึกถึงขนลุกซู่ไปทั้งตัวมือที่จับพวงมาลัยเริ่มสั่นเขาเหลือบตามองกระจกมองหลัง เงาดำคล้ายคนยืนอยู่กลางถนนด้านหลังรถของเขา หัวใจของเขาเต้นระรัวเขาไม่กล้าหันกลับไปมองตรงๆรีบเหยียบคันเร่งให้เร็วขึ้น วูบ เงานั้นหายไปแล้วแต่ความรู้สึกไม่ดีเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของต้น เขารู้แล้วว่าทำไมเส้นทางนี้ถึงไม่มีใครใช้ เพราะมันไม่ควรมีใครผ่านไป ต้นเหยียบคันเร่งเต็มที่หัวใจเต้นระรัวจากสิ่งที่เพิ่งเห็นเงาดำนั้น มันยืนอยู่กลางถนนแน่ๆแต่พอเขากระพริบตามันก็หายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คิดมากไปเองไม่มีอะไรหรอกเขาพยายามปลอบตัวเองแต่ความเงียบของป่ารอบตัวทำให้ทุกอย่างดูหลอกหลอนยิ่งขึ้น ไฟหน้ารถยังคงสาดไปข้างหน้าถนนลูกรังยังทอดยาวเป็นเส้นทางเปลี่ยวไม่มีบ้านคนไม่มีรถคันอื่น และไม่มีแม้แต่ไฟถนน ขณะที่เขาพยายามขับออกจากป่าให้เร็วที่สุดเงาร่างหนึ่งปรากฏขึ้นข้างถนน เป็นร่างของผู้หญิงยืนโบกรถอยู่ใต้ต้นไม้เธอสวมชุดสีซีด ผมยาวปกปิดใบหน้าตัวเปียกเหมือนเพิ่งขึ้นจากน้ำต้นเบรกแทบไม่ทันหัวใจแทบหยุดเต้นผู้หญิงคนนี้มาจากไหน เธอยืนนิ่งไม่ขยับก่อนจะค่อยๆเงยหน้าขึ้นแม้ใบหน้าจะถูกบดบังด้วยเงามืดต้นก็รู้สึกได้ว่าเธอกำลังมองตรงมาที่เขา อย่าหยุดอย่าจอด เสียงในหัวของเขากรีดร้องต้นตัดสินใจเหยียบคันเร่งพุ่งผ่านร่างของเธอไปโดยไม่หันกลับไปมอง ไม่มีเสียงอะไรเลยนอกจากเสียงเครื่องยนต์ที่ดังก้องอยู่ในรถต้นพยายามสูดหายใจลึกๆเพื่อสงบสติอารมณ์ แต่แล้ว เสียงแผ่วเบาดังขึ้นจากเบาะหลัง ช่วยฉันด้วย ต้นตัวแข็งทื่อนี่มันเสียงของผู้หญิงคนนั้น เขารวบรวมความกล้าเหลือบตามองกระจกมองหลัง มีร่างหนึ่งนั่งอยู่เบาะหลัง เธอนั่งก้มหน้าผมยาวเปียกชุ่มปกปิดใบหน้ามือสองข้างซีดเซียววางนิ่งอยู่บนตักร่างกายของเธอสั่นไหวเล็กน้อยราวกับเพิ่งผ่านความหนาวเหน็บ หัวใจของต้นแทบหยุดเต้นเขากลั้นหายใจนี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน มือของหญิงสาวค่อยๆขยับเธอยกมือขึ้นช้าๆเหมือนจะจับไหล่ของเขา ต้นสะบัดพวงมาลัยอย่างแรง เอียด รถเสียหลักพุ่งออกข้างทางก่อนจะหยุดลงอย่างกระทันหันหัวของต้นกระแทกพวงมาลัยจนหน้ามืด เขาหอบหายใจแรงก่อนจะตัดสินใจหันหลังกลับไปมอง เบาะหลังว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นไม่มีร่องรอยของผู้หญิงคนนั้นเลย ต้นตัวสั่นมือยังคงเกาะพวงมาลัยแน่นนี่มันเรื่องอะไรกัน แต่ก่อนที่เขาจะทันตั้งสติ เสียงเคาะกระจกเบาๆดังขึ้นจากด้านนอก ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงนั้นดังจากกระจกข้างฝั่งคนนั่ง ต้นค่อยๆหันไปมอง และพบว่าเธอยืนอยู่ตรงนั้นมองมาที่เขา เสียงเคาะกระจกยังคงดังอย่างสม่ำเสมอ ก๊อกก๊อกก๊อก ต้นตัวแข็งที่รู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้นเขากลืนน้ำลายลงคอช้าๆก่อนจะค่อยๆหันไปมองทางกระจกข้าง เธออยู่ตรงนั้น หญิงสาวในชุดเปียกชุ่มยืนแนบใบหน้ากับกระจกใบหน้าซีดเซียว จนแทบเป็นสีน้ำเงินดวงตาดำสนิทจ้องมาที่เขาริมฝีปากซีดขยับเบาๆราวกับพยายามพูดอะไรบางอย่าง ช่วยฉัน ต้นสะดุ้งสุดตัวรีบเอื้อมมือไปล็อกประตูรถหัวใจเต้นแรงแทบระเบิดก่อนจะตัดสินใจเหยียบคันเร่งเต็มแรง วูบ ร่างของหญิงสาวหายไปทันทีที่รถพุ่งออกไปต้นหอบหายใจหนักใบหน้าซีดเผือดเหงื่อแตกพลั่กแม้อากาศจะเย็นเฉียบ มันเป็นแค่ภาพหลอนเราเหนื่อยเกินไปแน่ๆแต่ไม่ว่าเขาจะพยายามบอกตัวเองแค่ไหนความรู้สึกสยองขวัญยังคงเกาะกินหัวใจ ต้นขับต่อไปโดยไม่กล้าหยุดอีกแม้ถนนจะขรุขระ และมืดสนิทแต่เขาไม่สนใจอะไรแล้วขอแค่ให้ถึงถนนใหญ่โดยเร็วที่สุด ไฟหน้ารถยังคงสาดไปข้างหน้าสองข้างทางมีแต่ต้นไม้สูงใหญ่ที่พลิ้วไหวตามแรงลม แต่แล้ว ข้างทางเขาเห็นบางสิ่งยืนอยู่ เงาร่างสีดำยืนเป็นแนวเรียงรายกันลึกเข้าไปในป่า พวกมันยืนนิ่งไม่มีหน้าไม่มีตาแต่ต้นรู้สึกได้ว่าพวกมันกำลังมองเขา ราวกับพวกมันกำลังเฝ้าดูหรือรออะไรบางอย่าง ต้นพยายามมองตรงไปข้างหน้าไม่สนใจสิ่งรอบตัวแต่เมื่อขับไปได้อีกไม่กี่เมตร ไฟหน้ารถสาดไปกระทบกับบางสิ่งกลางถนน ต้นเบรกกระทันหัน ตรงนั้นมีบางอย่างนอนขวางถนนอยู่ ศพ ร่างของใครบางคนนอนแน่นิ่งอยู่กลางถนนเสื้อผ้าฉีกขาดมีร่องรอยบาดแผลทั่วร่างเลือดแห้งเกรอะกรังส่งกลิ่นคาวคลุ้ง หัวใจของต้นเต้นระรัวนี่มันอะไรกัน เขามองซ้ายขวาไม่มีใครอยู่รอบๆหรือเขาจะต้องลงไปดู ต้นกลืนน้ำลายมือเย็นเฉียบแต่ในใจกลับบอกให้เขารีบออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด มันอาจจะเป็นอุบัติเหตุอาจมีคนต้องการความช่วยเหลือ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรแจ้งตำรวจแต่ ไม่มีสัญญาณ หัวใจของต้นหล่นวูบนี่มันไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว เขาหันกลับไปมองถนนอีกครั้ง ศพหายไปแล้ว แต่รอยเลือดยังอยู่ ต้นแทบหยุดหายใจนี่มันเรื่องบ้าอะไร เสียงลมพัดวูบผ่านต้นไม้สายลมเย็นเฉียบจนต้นรู้สึกถึงแรงกดดันแปลกๆที่กดทับรอบตัว เขารีบเข้าเกียร์เหยียบคันเร่งเต็มที่ขับพุ่งออกไปโดยไม่สนใจอะไรอีกแล้ว แต่ก่อนที่เขาจะพ้นออกจากบริเวณนั้น เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นจากเบาะหลัง แกหนีไม่พ้น ต้นหันไปมองกระจกมองหลังและสิ่งที่เขาเห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ ร่างซีดเผือดของหญิงสาวนั่งอยู่เบาะหลังและกำลังยิ้มให้เขา ต้นเหยียบคันเร่งเต็มที่หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอกผู้หญิงคนนั้นเธอนั่งอยู่เบาะหลัง เขากลั้นใจไม่หันกลับไปมองพยายามจ้องไปที่ถนนเบื้องหน้าเท่านั้น ไม่มีอะไรมันไม่จริงอย่าสนใจมัน แต่ยิ่งเขาพยายามหลอกตัวเองเสียงหัวเราะแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากด้านหลัง ฮึฮึฮึ เสียงหัวเราะเย็นเยียบแหบพร่าและฟังดูผิดมนุษย์ ต้นกัดฟันแน่นพยายามเพ่งมองถนนและหาทางหนีจากเส้นทางมรณะนี้ให้เร็วที่สุด ติดติด เสียงโทรศัพท์ของต้นดังขึ้นหน้าจอแสดงชื่อที่คุ้นเคย เม ต้นรีบกดรับทันทีเหมือนเป็นแสงสว่างเพียงหนึ่งเดียวในความมืดนี้ เม เม ช่วยเราด้วย ต้นพูดรัวเสียงสั่นเครือ แต่ปลายสายไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงลมหายใจแผ่วๆ ต้นขมวดคิ้วเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของเมมันเย็นเยียบและหนักอึ้ง เม เธอได้ยินเราไหม นายมาทำอะไรที่นี่ เสียงนั้นดังขึ้นแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความเย็นเยือกมันไม่ใช่เสียงของเมแน่ๆ ต้นขนลุกซู่จนแทบหยุดหายใจ ออกไปซะ ต้นใจหล่นวูบเสียงนั้นดังมาจากเบาะหลัง เขาค่อยๆเลื่อนสายตาไปมองกระจกมองหลัง หญิงสาวซีดเผือดนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นดวงตากลมโบสบเข้ากับสายตาของเขาริมฝีปากยิ้มเหยียดกว้างจนผิดรูป ออกไปซะก่อนที่มันจะสายเกินไป อากก ต้นกรีดร้องสุดเสียงรถส่ายไปมาเกือบเสียหลักเขาขว้างโทรศัพท์ทิ้งรีบขับออกไปจากที่นั่น โดยไม่กล้าหันกลับไปมองอีก ในใจเขาสับสนไปหมดเกิดอะไรขึ้น เมย์อยู่ที่ไหน แต่แล้วโทรศัพท์ที่เขาเพิ่งขว้างไปก็ดังขึ้นอีกครั้ง เมย์โทรเข้า ต้นแทบไม่อยากรับแต่ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจกดรับสาย ปลายสายเงียบสนิท แต่ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังทะลุลำโพงออกมา กรีดดดด เป็นเสียงของเมย์ เธอกำลังกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว เมย์เกิดอะไรขึ้น เมย์ แต่สิ่งที่ต้นได้ยินต่อจากนั้นทำให้เขาแทบหยุดหายใจ เสียงกระซิบแหบพร่าดังขึ้นที่ข้างหูของเขา เมย์ตายไปแล้ว เสียงนั้นดังชัดเจนราวกับมีใครกำลังกระซิบอยู่ข้างๆ ต้นตัวแข็งทื่อกำโทรศัพท์แน่นจนมือสั่นก่อนที่สายจะตัดไปเอง ดวงตาของต้นเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว มันหมายความว่ายังไง เมย์ตายไปแล้วเหรือ เสียงเครื่องยนต์คำรามดังก้องไปตามเส้นทางเปลี่ยวขณะที่เขาตัดสินใจขับต่อไปโดยไม่หันกลับหลังอีก แต่เขาไม่รู้เลยว่า มีร่างหนึ่งกำลังนั่งซ้อนอยู่ข้างหลังเขาตลอดทาง และรอคอยให้เขาถึงจุดหมาย ต้นเหยียบคันเร่งเต็มที่หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิด เมย์ตายไปแล้ว คำพูดนั้นยังดังก้องในหัว มันเป็นไปไม่ได้ เมย์ยังรอเราอยู่ เขาต้องไปหาเธอให้ได้ ต้นขับรถมาถึงลานจอดรถของคอนโด โดยไม่รู้ตัวเขาไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่ามาถึงที่นี่ได้ยังไงทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก และเขาจำเส้นทางช่วงท้ายแทบไม่ได้เลย แต่ที่สำคัญกว่านั้น บรรยากาศที่นี่เงียบกว่าปกติอย่างน่าขนลุก ไม่มีรถไม่มีคนไม่มีแม้แต่เสียงลม มีเพียงแสงไฟกระพริบจากเสาไฟเก่าที่ส่งเสียง ติ๊กติ๊กอย่างสม่ำเสมอ ต้นกลืนน้ำลายหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรหาเมย์อีกครั้ง เสียงสัญญาณดังต่อเนื่อง ไม่มีคนรับสาย เขาตัดสินใจไม่รอช้ารีบลงจากรถแล้ว ตรงไปที่ห้องของเมย์ ต้นยืนอยู่หน้าห้อง706มือของเขาสั่นเทาขณะที่เคาะประตู ก๊อกก๊อกก๊อก เงียบไม่มีเสียงตอบรับ เมย์เขาเรียกชื่อเธอก่อนจะลองบิดลูกบิดประตู แครก ประตูเปิดออกเองอย่างง่ายดายราวกับถูกเปิดทิ้งไว้ ภายในห้องมืดสนิทมีเพียงแสงไฟจากหน้าต่างที่ส่องเข้ามาลางๆ ต้นค่อยๆก้าวเข้าไป บรรยากาศเย็นเยียบจนผิดปกติกลิ่นชื้นและเหม็นอับลอยมาแต่จมูก แต่ที่น่าขนลุกที่สุดคือ ห้องนี้ดูเหมือนไม่มีใครอยู่มานานแล้ว ข้าวของเต็มไปด้วยฝุ่นโต๊ะกินข้าวมีจานชามที่ขึ้นราจนแทบดูไม่ได้ นี่มันเรื่องอะไรกัน ต้นเดินเข้าไปที่ห้องนอนของเมย์ประตูห้องเปิดแง้มอยู่ เมย์เธออยู่ในนี้หรือเปล่า ไม่มีเสียงตอบ ต้นค่อยๆเอื้อมมือไปผลักประตูช้าๆ แอดด ภายในห้องมีบางอย่างอยู่บนเตียง ร่างหนึ่งนอนอยู่ใต้ผ้าห่มผมยาวสยายโผล่ออกมา เมย์ ต้นค่อยๆเดินเข้าไปใกล้มือสั่นเทาขณะที่เอื้อมมือไปแตะไหล่เธอ แต่ทันทีที่เขาสัมผัสร่างนั้น ศพเน่าเปื่อยกลิ้งลงจากเตียง มันคือร่างของเมย์ ร่างของเธอซีดเผือดดวงตากลวงโบอ้าปากค้างเหมือนกรีดร้องสุดท้ายก่อนตายเนื้อตัวเต็มไปด้วยรอยบาดแผลและคราบเลือดแห้งกรัง ต้นกรีดร้องลั่น เขาทรุดลงกับพื้นหัวใจแทบหยุดเต้นนี่มันเรื่องบ้าอะไร เขาหันไปมองไปรอบๆห้องอย่างบ้าคลั่ง และนั่นคือจังหวะที่เขาเห็นบางสิ่งในกระจกเงาข้างเตียง ร่างของหญิงสาวซีดเผือดกำลังยืนยิ้มให้เขา ดวงตาสีดำสนิทสบเข้ากับสายตาของต้นก่อนที่เธอจะเอียงคอช้าๆ ฉันบอกแล้วว่าแกหนีไม่พ้น เสียงกรีดร้องของต้นดังก้องไปทั่วห้องแต่ไม่มีใครได้ยิน ไฟในห้องกระพริบถี่ๆก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลง เสียงสุดท้ายที่ได้ยินคือเสียงก๊อกก๊อกก๊อก คืนต่อมารถของต้นถูกพบจอดทิ้งไว้ริมถนนสายเดิม ไม่มีร่องรอยของเขาในรถไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไปไหน แต่ชาวบ้านบางคนที่ขับผ่านถนนเส้นนั้นตอนกลางคืน เห็นเงาของชายหนุ่มนั่งนิ่งอยู่ในรถ และบางครั้ง หากคุณขับรถผ่านไปตอนดึกๆคุณอาจเห็นเขายืนอยู่ข้างถนนโบกรถขอความช่วยเหลือ เหมือนกับที่ผู้หญิงคนนั้นเคยทำ